สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะครับเดี๋ยวผมดีเจ Tokyo นะครับวันนี้เราจะมาเปิดการ์ดดองนะฮะดองไว้ตั้งแต่เลเวลห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ดนะครับผม เป็นการ์ดเอ่อ เนี่ยครับเป็นการ์ด top สิบปีศูนย์เจ็ดนะครับรวม World Best ด้วยนะครับผมแต่ว่ามันมีโอกาสได้ World Best มากเลยนะครับผมผมเคยเปิดได้ World Best จากใบนี้ประมาณ เอ่อสองสามตัวครับตัวแรกก็มีซิวานะครับผมแล้วก็เอฟล่านะครับแล้วก็ปิเก้นะครับผม เอ็ก ไอ นะฮะ แล้ววันนี้พิเศษสุดๆนะครับผมจะมาเปิด แพ็กการ์ดแลกเชลนะครับผมปี สิบสี่ ที นะครับบวกสามถึงบวกหกนะฮะ เรามาเริ่มอันนี้ก่อนเลยนะฮะ เริ่มจาก top สิบก่อนเลยนะครับผม มา กดที่ดาวครับผมจัดไปครับ ตัวแรกนะครับจอห์นเทอรี่นะครับผม ไปนะครับ บุฟฟอนนะฮะ ผ่านไปแล้วสองใบ ไวเหมือนโกหกนะฮะ <laughs> มา จัดเลยนะครับ อือหืออิเนต้า ทำไม เอ็ก ไอ ไม่มาวะ สามใบสุดท้ายนะครับเราจะได้เห็นแสงม่วงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยว ก่อนอื่น ต้องทำสูตรดีเจก่อนครับ ยิงมันให้เข้านะถ้ายิงเข้านี่แสงม่วงมาเลยนะ โอ้โหไปพอละ โอเคครับ สามใบนะครับ ทีละใบเลยนะฮะกดที่ดาวครับ อืมเวโรนี่นะฮะ มันไม่ใช่มันต้องเป็นแสงม่วง ขออีกทีอืมเดนิเอลเวสนะครับผม เอาไงดีวะใบสุดท้ายแล้ว แหม เอาลืมบอกนะฮะนี่เป็น ไอ ดี ของคุณไอซ์นะครับผมขอบคุณคุณไอซ์มากๆนะฮะที่มาให้เราเปิดวันนี้นะครับแต่ว่า เราจัด World Best ให้คุณไอซ์ไม่ได้สักตัวเลยอะใบสุดท้ายนี่ว่าไงเนี่ย กดที่เลขหนึ่งแล้วกันนะฮะ ไป จบเลยนะครับผมคุณไอซ์ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> มันได้แค่นี้จริงๆฮะ มา มาเปิดการ์ดแลกเชลต่อนะครับผมนี่เป็นตัวไก่คุณไอซ์นะครับ มาครับ ไอ ดี หลักคุณไอซ์เลยนะฮะนี่ ตัวหลักคุณไอซ์เลยนะครับเปิดการ์ดแลกเชลนะฮะ โอเคครับ โอ้โห ดองไว้ซะเยอะแยะเลย โอ้ยี่สิบเอ็ดใบ อะไรวะเนี่ย มันน่าหมั่นเคี้ยวเหลือเกิน มา จัดไปอย่างละใบแล้วกันนะฮะ ด้วยความหมั่นเคี้ยวนะครับผม แสงม่วงครับ อ้าว โอ้ย รู้สึกว่าดวงไม่ดีเลย อ่ะ นี่นะครับผม แพ็กการ์ดแลกเชลนะครับ สิบสี่ ที ท็อป ห้าสิบ นะครับผม บวกสาม ถึงบวกหกนะฮะ เรามาดูกันเลยครับว่าคุ้มไม่คุ้มครับผม จ่อไว้ที่ดาวครับ นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แสงม่วงมาครับ ถือว่าคุ้มเลยนะฮะ หนึ่งร้อยหก เอ็ม นะครับผม โอ้โห ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ถือว่าคุ้มเลยนะฮะ โอเคครับ ใบที่สองครับ นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ใช้ได้เลยนะฮะ เอาครับ อย่างน้อยก็ได้เห็นแสงม่วงของคุณไอซ์นะครับผมวันนี้ ใช้ได้เลยว่ะ นี่ ไอ ดี ของคุณไอซ์นะครับ ต่อไปผมจะเปิด ไอ ดี ตัวเองนะฮะ <laughs> กูว่าเหี้ยแน่ แต่ดูก่อนนะ โอ้โห ใช้ได้เลยว่ะ แม่งโคตรโอเคอะมา ต่อไปนะครับ เป็น ไอ ดี ของผมเองนะฮะ โอเคครับ อันนี้เป็นของ ดี เจ เองนะครับ ไอ ดี นี้ <coughs> มีอยู่ใบเดียวนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ พิเศษสุดก็จะเป็นการ์ดแลกเชลนะฮะ อันสุดเป็น จุดไคลแม็กซ์นะครับผม แต่ว่ามาเปิดใบนี้กันครับ เปิดขำๆ โอ้ อย่างเหี้ยเลยนะฮะ <laughs> จะได้กินเงินมันนี่ยากจริงๆนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการ์ดแลกเชลของ ดี เจ Tokyo เองนะครับผม ไอ ดี คุณไอซ์เมื่อกี้นี้ฟาดแสงม่วงไปแล้วครับ ทีนี้ <laughs> ไอ ดี ผมเองบ้างครับ แหม ไอ ไอ แต่ปกตินี่ ไอ ดี ตัวเองนี่ไม่ค่อยได้อะไรเด็ดๆเลยนะฮะ มา จะได้เห็นแสงม่วงของ ไอ ดี ตัวเองเป็นบุญตาหรือเปล่านะครับวันนี้ เปิดการ์ดขยะก่อนนะฮะขั้นแรก เรียกดวงก่อนครับเสริมดวงครับผม มา ทีนี้ของผมเองเลยนะครับ เอาแล้วไงล่ะมึง ขอแสงม่วงแบบเขาได้ไหมล่ะฮะ กดที่ดาวครับผมนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาครับ โอ้ยแสงแสงทองนะครับผม ไม่ค่อยภูมิไม่ค่อยอุ่นใจเลยวะ ไงดีวะ ออกไปยิงก่อนสักเม็ดแล้วกัน โอ้ มา จัดใบที่สองครับผม กดที่ดาวครับ นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดครับ โอ้โห แสงม่วงก็ยังไม่มาว่ะ ไอ้เหี้ย อย่างนี้แหละไอดีตัวเอง โอเคครับ แล้วเราก็จบไปนะฮะวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ